สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสรับในที่ในช่องนะครับผู้ที่จะโชคดีนะครับถูกหวยฮานอยในวันเสาร์นะครับที่27คะบเมื่อวานนี้ก็ยินดีด้วยนะครับหวยลาวก็เข้าแล้วนะครับเนอะแบบห้างเน้นๆเลยนะใครอยากได้งบน้อยทั้งหวยลาวหวยฮานอยนะครับหรือว่าหวยรัฐบาลนะครับเนอะข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเข้าไปรับแนวทางกันได้ นะครับลาซาตาก็เหมือนเดิมยังไม่เข้านะครับยังไม่เข้าก็ไม่ต้องไปตามนะครับเนาะไปเอาหวยอื่นไปซื้อหวยอื่นนะครับเนาะอ่ะเอาสูตรไหนก็ไม่เข้านะครับเนาะไม่มาอีกแล้วนะครับ,นะรบส่วนในที่ในฮานอยพิเศษเนาะออกไปในที่ใน9 2 9อเนาะออก99เนาะผมไปเน้น6นะเมื่อวานนี้แต่ตัวเจาะนะครับ9 92 29เข้ามาเนาะอ่านะนะยินดีด้วยนะใครที่นำไปจับ นะครับส่วนในที่ในฮานอยปกติเอาไปในที่ใน2 2 3แล้วก็7 0นะครับก็เข้าแค่ในตัวเด่น0นย์นะครับส่วนในที่ใน VAP อนะฮะออกไปในที่ใน4ี่3ปดสามเดี๋ยวเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับเริ่มไม่เข้าแล้วส่วนในน้อยรวมนะครับก็เข้าแค่เลขเด่นเองนะครับไม่ได้จาะนี่ก็ไม่เข้านะฮะ อ่ะนั่นก็จะเป็นผลของนะครับเมื่อวานนี้นะฮะมาดูแนวทางของในวันนี้แล้วกันนะครับแนวทางแรกนะฮะก็จะเป็นราวสตากราวสตาช่วงนี้ไม่เข้าก็อย่าเพิ่งไปตามนะครับเนาะไปตามเอาหวยอื่นนะครับไปซื้อเอาหวยอื่นนะฮะก็วันนี้นะครับก็จะให้ไปนี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ในเจ็ดกระปานะเด็นเจ็ดเนปาดนะจับคู่ก็จะเป็นในที่ในเจ็ดห้า เจ็ดสีนะฮะส่วนในอีกชุดหนึ่งเราก็จะเป็นในที่ก็ขอให้โชคด,ดีแล้วกันนะครับส่วนใน3ตัว สชุดนะฮะติดไว้แล้วกันติดไว้ได้น้อยนะฮะพอได้รุ้นเนาะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะครับสุก3าตัวนี้ก็ก็เป็นได้นะครับเนาะสำหรับนะฮะในต่อไปก็จะเป็นที่ในฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษนะก็วันนี้หนีให้ไปในที่สองกับ3จับคู่นะครับ ก็สำหรับในเด่น2เนี่ยหรือใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดในเด่น2ก็ได้นะครับส่วนใน3ก็ให้โชคดีด้วยกันนะฮะสำหรับในฮานอยพิเศษในเด่น2แล้วก็ในที่ในเด่น3คบส่วนใน3ตัวแล้วก็จะเป็นในที่ สามตัวสามชุดนะฮะก็ติดไว้ได้กันนะครับติดไว้ได้น้อยนะครับเขาได้รุนเนาะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีแท้ถูกสามตัวก็เป็นได้นะครับนาะสำหรับในฮนะานอยพิเศษส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในฮานอยปกตินะฮะฮานอยปกติ สำหรับ,นรบในฮานอยปกตินี่นะฮะก็จะให้ไปในที่ใน9แล้วก็0นะฮะในเด่น9เด่น0จับคู่นะครับก็จะเปในที่ในชุดเด่น9เนาะเมื่อวานนี้ตัวเจาะไม่เข้านะฮะเข้าแค่เลขเด่นวันนี้ก็ขอให้เข้านะครับตรงๆแล้วกัน ส่วนในเด่น0ูนย์นะครับอ่หรจะออกเลขเดิมนะครับในชี่ใน07นะเมื่อวานนี้ก็ออก07นะครับฮานอยปกตินี่ก็ออกเลขเดิมบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับไม่แน่วันนี้ก็อาจจะออกเลขเดิมอีกก็เป็นได้นะครัสำหรับนะบในฮานอยปกติ แล้วส่วนในที่ใน3ตัวเนาะก็จะเป็นนะครับในที่3ตัว3มชุดนะครับติดไว้แล้วกันติดไว้ได้น้อยนะครับพอได้ดุนเนาะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูก3ตัวก็เป็นได้นะครับสลับแนบในฮานอยปกตินะต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ใน VIP vp เนีครับเป็น8แล้วก็5นะครับเด่น8เด่น5เนาะจับคู่ก็จะเป็นในที่ในชุดเด่นแปดนะครับก็ขอให้โชคดีแน,นะครับกับในเด่นแปหรือว่าจะเป็น5นะครับที่จะมาในวันนี้ 5-8ออกเหมือนก,นกันกับในลาวเมื่อวานนี้หรือเปล่าอ่ะก็ไม่แน่นะครับ V ีพีครอบออกคล้ายๆกันกับหวยลาวเนาะแล้วก็ในเป็นในที่ใน54นะครับ5กับ8 8กับ5นะครับเนาะอ่าหรือซื้อเม็ดเดียว8-5นะครับส่วนใน3ตัวเนาะ ก็3ตัวนะครับ3ชุดติดไว้ได้ยกันติดไว้ได้น้อยนะครับพอได้ลุ้นเนาะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีถูก3ตัวก็เป็นได้นะครับนต่อไปก็จะเป็นในที่ในนอรรวมนอรรวมก็จับได้3น้อยนะครับแล้วก็ลาวสตานะครับเนาะลองๆองนํำไปจับกันเลยนะครับใครชอบในชุดในนอรวม5กับ6นะฮะในวันนี้50 5, 5 1 5 4แล้วก็5 6นะครับสลับในดิน5ส่วนใน6นะครอ่ะก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะครับกับในนะฮะในนอยรวมนะจะได้สามนอยเลยถ้ามานอยแรกนนอยถัดไปก็ไม่ต้องไปจับนะบไม่ต้องไปซื้อนะครับเนะรบาทำตัวชุดเดียวเป็น3 5 0นะครับ และนี่ก็จะเป็นนะครับแนวทางของในวันนี้นะครับสำหรับในฮานอยในชุดเต็มๆนะใครอยากได้เน้ยๆชุดเน้นๆนะฮะก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับเข้ามาบ้านเขียวนะเข้ามารับแนวทางกันได้วันนี้ก็ขอให้แจก3น้อยนะขอให้เข้าแนะเฮงเฮงปังๆเลยกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ